สวัสดีครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แอร์โฟร์ ครับ หนุ่มอะไหล่ซิ่งครับ ครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ ดูเถอะทะไปหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะครับ เป็น รถวีโก้เกียร์ออโต้ ครับ ไฟไม่โชว์นะครับ เปิดสวิตช์ หมูสตาร์ทไปหนึ่ง ขอสตาร์ทไปหนึ่ง สตาร์ทไปหนึ่ง นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ฮะ ขึ้นดิ นี่ครับไฟไม่ขึ้นนะครับไฟไม่โชว์ครับ ดูรอบกันครับ ดูที่รอบกันนะครับ ครับ ครับดูการเหยียบคันเร่งครับ หางตีนครับ พันธงครับหนุ่มอะไหล่ซิ่งครับ นะครับโดยทีมงานหนุ่มอะไหล่ซิ่งนะครับ ลาดกระบังครับ จัดเต็ม เรียบร้อยไฟไม่โชว์
เกี่ยว
เสียงไดมัน
อืม
นี่ครับติดตั้งแล้วไฟจะติดอย่างนี้ครับ สีเขียว ผมสีเขียวแต่ช่างบอกมาสีแดงสีเขียวได้หมดครับ ฝาหนุ่มได้หมดครับ เป็นวีโก้นะครับเกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้ครับตัวแรกครับ ใบเดียวก็เสียวได้ครับ โอเคครับไปแล้วครับ